เลข6เยอะอะดิ
เลข8กับเลข6สมัยนั้นฮิตเปลี่ยนเบอร์เวลาเบอร์เนี่ยเวลาเราดูไปเดินตามห้างเองเนี่ย
เออ
วัยรุ่นทุกคนร้อยทั้งร้อยจะเลือกเบอร์11111 0 0 0 0
ใช่ ใช่
5 5 5 5 มันจำง่าย่แต่ไม่รู้เรื่องการบวกรวมเหี้ยอะไรทั้งนั้น
ใช่มันจำง่ายแล้วมันเท เออไม่รู้
เสร็จปุ๊บก็อุ๊ยตายแล้วอีนั่นก็เปลี่ยนอีนี่ก็เปลี่ยนอ่ะก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาก็ดูเขาบอกว่าตายแล้วเบอร์นี้มันไม่เลิศนะ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนไปอีกเบอร์หนึ่งละกันเบอร์เนี้ยมันจะโอเคอะไรเงี้ยเราก็แบบเหรอวะอ่ะกูเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บมึงเชื่อป่ะกูจำได้ว่ากูใช้เบอร์เก่าอันนั้นนะอยู่ประมาณแบบ
อืม
4-5 ปีอะ
อืม
งานทั้งหมดอะเจริญสุดๆคือเรื่องปาร์ตี้เพราะมันเป็นเบอร์เกี่ยวกับความมึนเมา
เลข6เยอะอะดิ
เลข8กับเลข6มันจะแบบ
เออ
มันแต่มันจะทำขึ้นมากเลยนะ
มัน แต่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเหมือนกับสนุก
มันสนุกมัน
ไปวันๆแต่ไม่ค่อยได้เหี้ยอะไร
สมมติที่อะไร แล้วมันก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่
<laughs> เออ
คือไม่รู้นะอันนี้ถูกผิดคือมาคอมเมนต์กันได้นะ
เออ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 
แต่ว่าสำหรับเราคือจำได้ว่ามี8 กับ6เยอะมาก
เออเออ